ซึ่งอังกฤษนะคะก็ได้เปิดตัวอากาศยานลำนี้แล้วนะคะ ถือว่าเป็นอากาศยานที่ใหญ่ที่สุดในโลกค่ะ และยังสามารถลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่าเครื่องบินธรรมดาหลายเท่าเลยนะคะ และนี่จะถือเป็นอากาศยานที่ปฏิวัติอุตสาหกรรมการบินในอนาคตค่ะ บริษัท Hybrid Air Vehicle นะคะในเมืองเบดฟอร์ดของอังกฤษ เปิดตัว Airlander 10 ค่ะ นี่เป็นอากาศยานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก สามารถลอยอยู่ในอากาศที่ระดับความสูง 6,000 ฟุต ได้นานต่อเนื่องถึง 3 สัปดาห์ค่ะ สามารถขึ้นลงในแนวดิ่ง และก็ลงจอดได้บนทุกสภาพพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นบนน้ำทราย หรือว่าน้ำแข็ง Airlander 10 นั้นมีความยาวถึง 93 เมตร บรรทุกน้ำหนักได้ 10 ตัน ได้รับการออกแบบและพัฒนาโดยทีมวิศวกรของบริษัท Hybrid Air Vehicle ภายใต้การผสมผสาน เพื่อสร้างอากาศยานลูกผสม ที่เป็นการรวมเอาคุณลักษณะที่ดีทั้งของเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ และเรือเหาะรวมเข้าไว้ด้วยกัน จนกลายเป็นอากาศยานที่จะปฏิวัติอุตสาหกรรมการบินในอนาคต และเป็นอากาศยานอเนกประสงค์ที่สามารถนำไปใช้ในภารกิจได้หลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภารกิจการบินลาดตระเวนของกองทัพ การสื่อสารการขนส่ง การบรรเทาภัยพิบัติ การขนส่งสินค้ารวมถึงผู้โดยสาร Airlander นั้นเคยเป็นส่วนหนึ่งในโครงการของกองทัพอากาศสหรัฐอเมริกาค่ะ แต่ว่าถูกยกเลิกไป ซึ่งอังกฤษก็นำโครงการนี้กลับมาทำใหม่ ตอนนี้นะคะผลิตออกมา 2 ลำได้แก่ Airlander 10 แล้วก็ Airlander 50 ซึ่งจะมีขนาดใหญ่กว่านะคะ โดยขณะนี้ Airlander 10 นั้นยังอยู่ระหว่างการทดสอบ และคาดว่าจะเริ่มบินเที่ยวแรกในเร็วๆนี้ค่ะ